สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้าก็มาดูเตาถึงที่บ้านนะครับ
อันนี้เอาไปได้เลยเหรอ
เอาเลยลูกค้าจากปรานบุรี
เอาไปได้เลยครับ ตัวนี้ผมทำสต็อกไว้ครับผม
อ๋อเอาไป
มีสต็อกไว้ช่วงก่อนปีใหม่ไงไม่งั้นมาไม่ได้รับของเลยครับ
อันเล็กเท่าไหร่
นะครับ
ที่พี่ไปบอกว่าจะ
อ่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวอะเหรอ
ใช่นี่แหละ
อ๋อ
ตัวนี้ราคา2,900ครับผม
ไม่ต้องใช้แก๊สอะดู
หน้าเตา6นิ้วนะครับ
เนี่ย แม่ไม่ต้องใช้แก๊สเลย
2,900อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ 4,000ครับ
3,000
4,000
ใช่ครับ
ใช่แต่3,700
ก็ผมจะ ถ้ามารับของเองผมลดให้เหลือ 3,700วันเนี้ย
อ๋อ
ครับ
ส่งด้วยไหมเนี่ย
ต้องพูด
ส่ง
ส่งครับ ก็
เพื่อมีเจ้าไหนถูกใจผมโทรมา
ถ้าส่งผมก็ต้องคิดราคาตามค่าจัดส่ง
เออไม่ซีเรียส
อ๋อ
ใช่ครับ
มันก็คิดค่าส่งอยู่แล้ว
เบอร์เมื่อกี้ที่น้องทิ้งไว้ในไลน์
ใช่ครับ เกือบ 400ครับ ค่าส่งตัวเนี้ย เพราะว่าหนัก
ใช่ใช่
21กิโลครับ
รู้สึกไม่แพงถ้าจากนี้ไปปานนี่ไม่แพงก็400
ครับ เพราะว่ามันด้วยเรื่องน้ำหนักแล้วก็เรื่องกรอบที่มันใหญ่ ถ้าเกิดมันใหญ่ขึ้นมันต้องวัดตามขนาดมันเลย
บางเจ้านะเขาทำเนี่ยคุณเคยดูของไอ้นั่นไหม
ครับ
ที่เจ๊แมวสตูลน่ะ
ครับ
นั่นก็ทำคือเขาจะติดพัดลมไว้ข้างนี้เลยนั่นก็โอเคนะพูดถึงมันพื้นที่การใช้งาน
มันใช้งานมันกระชั้นชิดก็จริงครับ แต่พัดลมมันจะพังไว
นะ อ๋อพัดลมมันร้อนแล้วมันโดนความไว
ใช่ครับมันโดนความร้อนมันจะไหม้
มันจะเจอความร้อนไง
ใช่ครับก็พี่ถ้าลองเอามือไปอังอยู่ใกล้ๆสักพักหนึ่งก็จะรู้สึกว่ามันร้อนแล้ว และเจ้าอื่นไม่มีเจ้าอื่นไม่มีฉนวนกันความร้อนนะครับ
เปลี่ยนไหมอย่าเยอะ
นี่ผมหุ้มฉนวนกันความร้อนให้ด้วย
ใช่ใช่ของไอ้เตาคนบ้าที่อยู่ด้วยนี่ไม่มีฉนวน มันจะมีสองเพจนะที่มีฉนวน
นี่ไงฉนวนกันความร้อนไหม
เออ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือฉนวนกันความร้อน ตัวนี้ไม่ไหม้ไฟครับ
ไฟเบอร์ไอ้พวกไอ้นั่นไม่
เป็นฉนวนไฟเบอร์
พวกที่เขาหุ้มถัง boiler เนี่ยตัวนี้หุ้ม
ใช่ครับ
แล้วมันจะเสื่อมสภาพนานไหม
ประมาณ2ปีครับ ถ้าหลุดไปก็
2 ปีก็คุ้มไหมนะ
ถ้าหลุดก็ใช้งานเพียวๆแบบนั้นได้เลยครับ
ก็คือไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เขายิงอันนี้เอาแค่นั้นเอง เราก็ถอดนี่ออกแล้วไปซื้อตัวนี้มาอย่างหนากว่านี้ก็มี
มีครับ
ที่หุ้ม boiler ใน Google House มีขาย
อัน นี้ครึ่งนิ้ว นิ้วหนึ่งก็มี
อันนี้ไม่ยากหรอกเราหุ้มเองถ้าเขาจะให้เราไปซ่อม
ได้ นี่ก็เหลืออะไรอ่ะเหลือพัดลมอย่างเดียว
ใช่ครับ
นี่ก็ยกขึ้นรถ
อันนี้ก็เป็นตัวเตาที่เคสให้ลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเตา8นิ้ว
มาจากปรานบุรีใช่ไหมเนี่ย
มาจากปรานบุรีเลยนะครับ วันนี้
จวบ
เห็นไหมที่แต่บอกแกว่าอย่าให้ทำก๋วยเตี๋ยวเลย
นี่เลยครับวันนี้ลูกค้าก็มารับหน้าเตา10นิ้วนะครับตอนนี้มีสต็อกอยู่นะครับก็เลยได้รับของเลยนะครับตอนนี้ ก็หน้าเตา10นิ้วเนี่ยผมจะแถมอะแดปเตอร์ที่มีตัวปรับความเร็วรอบเป็นเลขดิจิตอลให้นะครับ เพราะว่าต้องใช้ไฟแรงนะครับหน้าเตา10นิ้วนะครับผม ตอนนี้ที่มีสต็อกอยู่นะครับก็เหลือหน้าเตา6นิ้ว หน้าเตา10นิ้ว2ตัวนะครับแล้วก็6นิ้วนะครับอีก2ตัวรวมเป็น3ตัวนะครับที่ยังไม่ได้หุ้มฉนวนกันความร้อนนะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยครับตอนนี้ได้รับของเลยนะครับมีอยู่2รุ่นตอนนี้